สวัสดียามค่ำคืนด้วยแล้วกันครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ อ่ะพี่น้องมีติดรถมาเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูมาชมพร้อมกันนะครับ ตู้มอนิเตอร์นะครับสิบห้านิ้วจับดูดหรือนะฮะดูสกรีนมาว่ะ <laughs> เป็นตู้พลาสติกนะครับผม เสียงดีนะครับผมเดี๋ยวลองให้ฟังเสียงดู
យ៉ាងណាប្របងក៏មិនយ៉ាមបែកជាមគ្រឺអមមិនយ៉ាមមួយស្រីបាន
เป็นไงบ้างครับผมแจ๋วไหมนะฮะอันนี้จะมีขาให้พร้อมเลยนะครับแต่ว่าขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะรู้สึกว่าฝั่งนี้หลุดหลุดละไปหาน็อตใส่เอาเองแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับน็อตตัวยึดขาด้านล่างตัวนี้ปกติตัวโน้นต้องไปยึดขา ตู้พร้อมดังพลาสติกนะครับผมนี่มีหูจับด้านบนแบบนี้แต่ตัวนี้ด้านข้างไม่มีนะหลุดตัวนี้มีนะครับผม สภาพสวยเลยเสียงดีด้วยนะครับผมนี่นะฮะกระทัดรัดเสียงดีเลยอ่ะบอกได้เลยใครได้ไปนะครับ ตัวนี้เอาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมขาเลยเอาไปเลยครับพี่น้องนะครับพร้อมขานะอืมเอา เน็กโซพี่น้องนำเน็กซอนเน็กโซไม่เอี่ยมเลยครับผมนี่ไม่กริบเลยครับผมปากก็ใหม่ครับผมนี่นะฮะปากใหญ่เลยนะตัวนี้ตลับเมตรอยู่ไหนพี่น้องโอ้มาเดี๋ยววัดก่อนครับเอาปากตัวนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดกับสิบเจ็ดครึ่งนะฮะปากใหญ่เลยนะครับเป็นเน็กโซ่ใหม่เอี่ยมเลยครับนี่นะฮะซื้อมายังไม่ได้ออกงานเลย ตัวนี้เอาไปในราคาพร้อมปาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะตัวนี้ทั้งปากทั้งตูดเลยครับผมนี่สวยมากครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไฟมีใครสนใจไหมนะครับเป็นไฟพามรณภาพไม่ติดพี่น้องตัวนี้มีตัวเลขขึ้นนะเมื่อกี้ขึ้นอยู่พัดลมติดอยู่ตัวนี้แต่สองตัวนี้ไม่ติดเลยเอาสามตัวนี้สี่ร้อยบาทสายช่างเอาไปรื้อเอาไปแคะเอาไปแกะกันเอาเองแล้วกันนะครับเสียบแล้วไม่มีอะไรติดขึ้นมาเลยตัวนั้นตัวแรกเห็นตัวหนังสือด้านหลังติดอยู่นะไฟพาสามตัวสี่ร้อยบาทนะครับอ่าดอกครับพี่น้องตัวนี้ขออนุญาตขายรวมนะอ่ามันจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้เดิมเดิมสวย P Audio ตูดม่วงครับพี่น้องนี่รุ่นหกร้อยบาทหนึ่งดอกส่วนตัวนี้เดิมนี่เดิมกระดาษไม่ขาดเดิมๆเลยเป็นของ Eminent นะครับนี่เป็นของ Eminent แต่ Eminence ตัวนี้ คอพี่น้อง มีปัญหาตรงคอแล้ว คอหัก แต่ไม่ได้หักจนหลุดเลยนะเนี่ยครับ หักบางส่วนนะครับ มองไม่เห็นนะยังไงอะเนี่ย มันหักตรงไหนเนาะเนี่ย เนี่ย นี่ครับฝั่งนี้ไม่หักนะ น่าจะหักฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับ เหมือนคอหักนิดหนึ่งนะครับ เอาไปซ่อมคอเอาตัวนี้นะครับดอกเดิมวอยใช้งานได้ คอหักนะครับเอาไปป้ายแกยาเอาเอ้ยเอาไปป้ายอ่ากาวเอาสองดอกสิบสองนิ้วเฉพาะตัวนี้ปกติเขาขายพันแปดนะเนี่ยตัวนี้เขาขายพันแปดต่อดอกนะเดิมๆสวยๆแบบนี้ เอาไปสองดอกเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยบาท เดิมหนึ่งใช้งานได้ปกติสวยด้วยตัวนี้ดอกเดิมแต่มีปัญหากับคอนะครับคอหักนิดหนึ่งไอ้ตรงกรวยมันลงไปอ่ะเอาไปซ่อมเอาดอกเดิมวอยเดิมยังใช้งานได้ คู่นี้เอาไปหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อยบาท สองพันเจ็ดร้อยบาทดอกสิบสองนิ้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ บี เอ็ม เดิมๆตัวนี้ก็สวยนะนี่นะครับผมเดิมสนิท เดิมสนิท ตูดเงาด้วย มีทั้งหมดสี่ดอก เอาไปในราคา ดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับพี่น้อง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีทั้งหมดสี่ดอกดอกเดิมนะ แล้วก็โน้ตบุ๊กครับผม Acer ตัวนี้สวยมาก เพิ่งได้มาตัวนี้สวยจริงๆอยากนำเสนอเลยนะครับจอใหญ่นะตัวนี้ นี่นะครับ Acer สภาพสวยๆแจ่มๆเลยนี่เงาวับเลยนะครับตัวนี้แรมสี่นะเปิดเครื่องเร็วลง Windows ให้เรียบร้อย แบตเก็บไฟเอาไป หกพัน ตัวนี้ หกพัน บาทสวยๆมีกระเป๋าให้นะเป็นกระเป๋าแบบนี้นี่นะครับแล้วก็โทรศัพท์ Samsung Galaxy นะครับผมนี่นะฮะเป็น Samsung Galaxy ตัวนี้กล้องสวยมากนะครับตัวนี้กล้องสวยกล้องชัดเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมนะเนี่ยดูกล้องโอ้ถ่ายชัดมากเนี่ยนี่ถ่ายชัดจริงเนี่ยดูเนี่ยดูความชัดของเขาครับ กล้องถ่ายกลางคืนนะนี่นี่ถ่ายกลางคืนนะแสงไม่ค่อยมีนะครับนี่ดูครับชัดแจ๋วเลยนะครับผมนี่กล้องธรรมดาตัวนี้กล้องผ่านโทรศัพท์สวยมากพี่น้องตัวนี้เป็นซัมซุงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะดูให้ก่อน ตัวนี้ผมเอาแค่ สองพัน นะ ตัวนี้ผมเอา สองพัน นะ เออ ได้มา พันเก้าร้อย แล้วนะครับ ขอกำไรร้อยหนึ่งแล้วกัน เอ ศูนย์ สี่ ครับผม Galaxy เอ ศูนย์ สี่ นะครับผมตัวนี้ไม่มีที่ชาร์จให้ แบตเก็บไฟดีเลย กล้องสองกล้องสวยด้วยนี่ครับ ลงราคาขายอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะ แต่ผมเอาแค่ สองพัน ก็พอ โหลดแอปโหลดอะไรได้ปกตินะครับ สองพัน บาทนะครับ เอาคราวเหลือแท่นเดียว คราวเสียงดีของแท้ ยู เอส เป็นคราว หกร้อย นะครับ ใครเอาก็ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่มานะ ตัวเก่าผมขาย หกพันห้าร้อย เลยนะ แต่ตัวนี้ผมได้มาเยอะก็ตามสภาพแล้วกัน แต่ใช้งานได้ปกติเดิมๆด้วย ห้าพันห้าร้อย สิบสอง ข้างละสอง สิบห้า ข้างละสอง ใสๆเลยครับผม สนใจตัวไหนก็โทรมานะครับผม เอาประมาณนี้แล้วกันพี่น้อง ไม่ต้องเยอะคืนนี้สั้นๆ